ายฟุ่มเฟือยเกินฐานะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อนาฬิกาหรู โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ หรือแม้แต่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด ในช่วงเวลาที่ควรปฏิบัติธรรม แต่พระมหาชูก็ยังรักษาท่าทีเรียบเฉยและใจดีต่อหน้าญาติโยม ไม่ให้ใครสงสัย คืนหนึ่ง หลังจากกิจวัตรประจำวันเสร็จสิ้น พระมหาชูเปิดลิ้นชักเก็บเงินในกุฏิ นับเงินผ้าป่าที่เหลืออยู่ ก่อนจะตัดสินใจเก็บแบงค์ใบใหญ่ใส่ซอง แล้วแอบนำติดตัวออกจากวัด โดยไม่มีใครเห็น เขาอ้างกับโยมนัสว่าไปสวดมนต์งานศพในตัวเมือง แต่แท้จริงแล้วเขากลับเดินทางไปจังหวัดข้างเคียง ใช้เงินผ้าป่าที่ควรเป็นเงินทำบุญเลี้ยงหญิงบริการในสถานบันเทิง คืนที่พระมหาชูกลับมาถึงวัด ท่ามกลางความเงียบสงัดของวัดป่า ที่มีเทียนแสงจันทร์เลือนรางสาดส่องลงมากลางลาน พระมหาชูเดินเข้ากุฏิอย่างเหนื่อยล้า ในหัวเต็มไปด้วยความวุ่นวายใจ แต่เขาก็ตอบตัวเองว่าไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสงสัย ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม ทันทีที่เอนตัวลงนอนบนเตียงไม้แข็ง เสียงลมพัดแผ่วเบาผ่านหน้าต่าง